เจ้าสิไปไสหาไปไสท่านอ้ายเบิดบุญแล้วท่านอ้ายมันก็เลยเขียนให้สองหาตัว
เตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางและการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกันกับผมกาพารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่วัดดงนาเพลินครับผมก็ได้ มาตามแนวทาง มาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะสำหรับแนวทางงวดที่แล้วนี่วัดดงนาเพลินเขาทั้งบนทั้งล่างครับผมเป็นหยังคือเขาทั้งบนทั้งล่างเพราะว่า เลขแมว เขา หกหนึ่งครับผมเลขพระอาจารย์เขาหกเก้าหรือเก้าหกนี่แหละครับผมมันก็ เอฟ ซี ก็ยังรอยังติดตามเพราะว่าเลขวัดดงนาเพลินจะเข้ามาเรื่อยๆครับผมขอแค่ว่า เงียบสงบและจะ ให้โชคเพราะว่าผู้วัดผู้ว่าเพิ่นมักความสงบหรือว่า ถ้า เข้ามาคือว่าที่เขากล้าเข้ามาแรกๆอ่ะ ได้สองงวดติดครับผมก็ แล้วก็ก็ได้มาเรื่อยๆก็มีมีพักแน่ได้แน่เนาะครับเนาะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้วครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องกาพารวยครับผม อันนี้ก็เป็นกุฏิที่สายบุญจากทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ได้รับโชครับลาภจากทางต่างประเทศแน่ทางประเทศไทยแน่เนาะเพิ่นก็ได้ เป็นเจ้าภาพ สร้างกุฏิขึ้นครับผมก็ได้เอามาถวายอาจารย์เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มี ได้นำเงิน เอฟ ซี จำนวนหนึ่งมาถวายอาจารย์ที่วัดดงนาเพลินครับผมก็มีคุณบัวลา หงสาสามร้อยบาทคุณพัฒนา คำหอม สามร้อยบาทคุณสังวาน ห้าร้อยบาทเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนาะครับเนาะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่อง กล้าพารวยด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเขาไปด้านในเราไปถาม แนวทางของพระอาจารย์ครับว่าได้ตัวใดตามกามาครับ ครับนมัสการครับ
สาธุสาธุ
เอ่อมื้อนี้ก็ได้มา ตามแนวทางของพระอาจารย์แล้วก็มีปัจจัยของ
อืม
เอฟ ซี มาร่วมทำบุญ ในวัดในว่าครับมีคุณบัวลา หงสาสามร้อยบาทคุณพัฒนาคำหอมสามร้อยบาท คุณสังวาน ห้าร้อยบาทครับผมก็เป็นจำนวนเงินหนึ่งพัน
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับผมก็
สาธุสาธุน้ำจิตไปแต่เฮ็ดศาลาต่อเดี๋ยวนี้พักไปก่อน
โมทนา บุญน้ำเพิ่น สาธุได้เฮ็ดได้สร้างน้ำกัน
ครับสาธุสาธุ
อันนี้ก็สิได้
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ขออนุญาตอาจารย์เรานิมิตฝันให้ฟังครับว่าอาจารย์ได้
อืม อืม
แนวทางมา แบบใดครับผม
ในแนวทางมากทาง อ้ายเพิ่นตายสองมื้อเนาะคืนที่สองเลยฝัน
ครับ
เออฝันว่าเพิ่นมาล่ามากราบน้องให้ไปบุญมาละละเล่นมานอนฝัน บ้านผู้ตายชื่อว่าหนู
ครับ
เพิ่นเลยมาล่ามากราบ มากราบน้องว่าอ้ายเจ้ามาหยังมาล่าเจ้าสิไปไส ว่าพ่อมาหับเอา พ่อก็ตายแตะโดนแล้วเด้
อ๋อแปลว่า
เบิดแตะโดนแล้ว
พอมาครับ
พ่อมาหับเอาเอาเจ้าสิไปไสหับไปไสท่านอ้ายเบิดบุญแล้วท่านไอ้โลกโลกไล่มาขับอ้ายท่านแล้วว่า
ครับ
เรามากราบบัดแล้วก็เลยว่า นี่ว่าลูกเมียเจ้าให้หน้าสาธุเจ้าเสียไว้จังได๋อ้ายท่านเพื่อสิเฮ็ดสิสร้าง อ้ายอยู่นำบ่ได้อ้าย โลกไล่มันบังคับว่าท่านบุญอ้ายเบิดแล้วว่าท่าน
ครับ
แต่ว่าก็คือบุญเบิดอีกแล้วกระดูกขาวขาว
อืมครับ
บุญอ้ายเบิดแล้วว่าท่าน อ้ายว่าสิมาบวชนำอยู่น้องก็ว่าสิบวชอยู่คันอ้ายเศร้าแต่ว่าอ้ายอ้ายบ่เศร้าว่าท่าน ว่าสิมาบวชมาเฮ็ดมาสร้างนำอยู่ว่าท่าน ตอนนี้เพิ่นกัน นั่นอ้ายสิไปเมื่ออีพ่อถ่ายอยู่เฮียนว่าท่าน เมื่อนั้นโสเพิ่นก็อยู่เฮียนล่ะเอาไว้สามมื้อ
ครับ
บัด เอาไว้สามมื้อ สามมื้อเพิ่นก็เลยนี่แหละแนว แนวอันที่เฮ็ดสิสร้างว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็เลยเขียนให้สองหาตอนออก
อ๋อ ออกเพื่อนบ้าน
ออกเพื่อนบ้านแล้วออกเพื่อนบ้านแล้ว
เขียนให้สองหาสวัสดีครับ
เออเขียนให้สองหา
อาจารย์ได้อาจารย์ได้เขียนไว้บ่ครับ เดี๋ยวผมจด
เมื่อนั้นเพิ่นได้เขียนให้สองหาตัวเดียวเด้
อ๋อเขียนให้สองหาตัวเดียวเลขเลขฝันมา
นี่อ้ายนี่อ้ายมา นี่อ้ายมาหาล่ะ
ครับ
นี่เพิ่นเขียนให้สองหาตัวเดียว
อ๋อ เลขฝัน
อืม
ฝันสองห้า
อายุเพิ่นหกสิบสองปี
เพิ่นเขียนให้สองหา
เออเขียนให้สองหาตัวเดียว
หกสิบสองนี่เป็นอายุสวัสดีครับ
อายุเพิ่น
อายุ
อืม
อืม
เขียนให้แล้วเพิ่นก็เลยเมื่อนะว่าอาจจะมาอยู่น้ำมาอยู่มาพักน้ำอยู่มาเฮ็ดมาสร้างอาจจะมาบวชคือหยังไง โลกไล่มันบังคับอ้ายว่าซั่น
ครับ ครับ
ก็เลยเผาศพเพิ่นแล้ววางสองสามมื้อเนี่ยก็เลย แล้วแล้วก็เลยอัฐิเพิ่นเอาไว้พี่นำจังซี่นะ
ครับ
มาอยู่น้ำหนองน้ำนุงพี่ละว่าซั่นดอก อืม พากันที่ตัวนายอยู่เนาะไปไปไปไว้เพิ่นเนาะ
ครับ
อืม
งวดนี้ของอาจารย์มักมักตัวใดครับผม
อืมทั้งเนียนๆเนี่ย เนียนทั้งเนียนเนี่ย ทั้งเนียนก็เนียนสุดนี่นะสุดนี้
อ๋อตัวนี้มาครับ
เออ
อ๋อมันก็เพิ่มมาแค่เก้าหกหกเนาะครับ
เก้าหกหก เก้าหกหกมันนั่นมื้อนั่นสันอย่างหันแล้วมานอนเนาะ มานอนอยู่เนี่ยกลางมุ้งครอบมันนั่นล่ะ มันเนี่ยฝัน ฝันว่าโยมแม่มาหา
ครับ
อันนั้นโยมแม่ถือมุ้งบักใหญ่แดงจึงคือมากวมครอบมุ้งตัวนั้นนะตัว เอาแม่ข่อยฮ้อนฮ้อนเจ้ามากวมครอบครอบข่อยยังอีกว่าซั่น
ครับ
อันแม่ญาตินุ่งกัดแม่เป็นห่วงผู้อยู่วัดตัวท่านเอา
ครับ
เจ้าก็ขึ้นน้ำข่อยอยู่บ่แม่ท่านน่ะคืออยู่ว่าท่าน คืออยู่ว่าท่านแต่ว่ามันก็ ออกออกออกเล่าไปแล้ว
อืมครับผม
ออกต่อกันเลย
ออกต่อกันครับ
อ่า อันแต่ว่านี่แหละฝันว่าแม่เอามุ้งครอบมาครอบให้แต่ซื้อมาหลายปานใดแม่ท่าน
สองห้า
ซื้อมาเก้าร้อยหกสิบหกบาท
อืมเก้าร้อยหกสิบหก
มุงครอบบ่ครับ
มันออก
มุงครอบซื้อมุงครอบ
ซื้อมุ้งครอบของไงมันแดงครึ่งมาครอบเต็มเดิน ฝันน้ำมันเวียนเนี่ยเลยฝันน้ำมันเวียนเด็กเสียเนี่ย
ฝันยามเว้นเลย
อืม มันก็เลยอัน มันก็เลยออก เรื่องนั้นก็เลยออกหกหกเนี่ยเพียนบ้านเท่า
ครับทางเป็นบ้าน
เมื่อบ้านนี้ ให้แมวบ้านแมวมันผลคาบอยู่หันหวันตอนคีบมีอยู่คีบแมวมีอยู่
ครับ
ตอนนั้นเอาไปแมวมันเอาในขันนั้นไปคาบมันก็คาบออกมา
ครับ
มันคาบมาเก้าหกหกไหม
อ๋อมาตรงกันครับของอาจารย์พร้อม
มัน มันตรงมันมันมักตรงกันตัวเลข <laughs> ถ้ามันออกถืออยู่ว่าเศร้าหรอก
อ๋อ แม่นงวดที่แล้วผมมาเฮ็ดก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
อืม ถือเรื่องบนเรื่องล่าง
เด็กอาจารย์นี่เป็นล่างเนาะครับเด็กแมวเป็นบน
เลขแมวเลขเป็นเลขผมเป็นล่างเลขแมวเป็นบน
ครับ
งวดหนึ่งหัน นี่ คุณแมว
นี่เลยครับ อันนี้แมวเลขเลข
อันนี้คุณผมอันนี้ของผมนี่
เลขแมว
เออเออ เออ
เลขแมวกับเลขอาจารย์กับว่าไกลกันเด้อครับ
งวด ว่าไกลกันเนี่ยว่า
ของอาจารย์ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะก็ลดลงแต้มหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ด
กับ
อืม
เก้าหกหกเก้า
อืมอืม
แมวก็ได้ หนึ่งแปดหก
อืม
ว่าไกลกันเนี่ย
อืม
บนล่างดีว่าดีเขาทั้งสองกันสองชุดเลยบนล่างเต็มเต็มเลย
เพราะว่าเลข เลขเลขมันกับมาพัวพันผู้ใดมาเอากับพัวพันกันดุงเชีย
ครับ
อืม ผมอันแนวทางผมก็ว่าอยู่
ครับ
ฝันกับฝันดีอยู่ขึ้นกับฝันว่าเขาจะเอาเงินมาถวายสามพันนะท่าน มันจะใบพันมันขึ้น
อืมจะไปพัน
อืม เราเสียงชุดนี้เสียง
ครับ
เสียงชุดนี้ เสียงเหล็กแมวว่ามันเสียงเหล็กฝันนะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้
อ๋อเลขฝันของอาจารย์ก็มีแค่นี้เนาะครับ
อืม
มีแต่
อืม
สองห้านี่เป็นเลขของ
อืม
พี่ชายเนาะครับที่ว่าเสียไป
เลขของพี่ชาย
ครับมันก็เขียนให้สองห้า
อืม สองห้า
อายุหกสิบสอง
อืมก็ยังตั้งหกสอง
ครับยังหกสอง
มันก็เป็น สองหกคือเขา
แม่นอันนี้มันเป็นหกสองตัวเนาะ
เบิ้ล
<laughs> กัน
<laughs>
กันมันสิได้มันก็ได้หมดเลยครับมันเขาซื้อหกหก
อันแมวแมวแมวนี่จับหลังไอ้ตายเด้
ซื้อหกสองก็ได้
จับหลัง
ครับ
แล้วผมก็ว่าอยู่อืม นี่มันนี่มันคู่มันมันคู่ขี่กันมา
เพิ่นสิให้โชคผมผมก็ยังว่าอยู่งวดที่แล้วนี่ถ้าบวชนาคเฮ็ดจังใดก็จืดเด้อเลขดงนะเพื่อนผมว่า
เออมัน คือก็ว่าคือ
มานี่ออกทั้งบนทั้งล่างนี่ดี
มันก็ออกเรื่องบนเรื่องล่าง
เนี่ยเป็นตลอดเลยถ้าบวชนาคบวชพระไม่นี่
เออเป็นจัง เออเออ
ถือตลอดถือดูเลขดงนาเพลิน
อืม อืม
ภูมิเพิ่นมักเฮ็ดมักสร้าง
ผู้บุญมาเฮ็ดมาสร้างแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รอไปก่อนรอวัตถุปัจจัยมันก็ถือถือมาเรื่อยๆแล้วแต่ว่า
ครับ ครับวันนี้ผมก็จะได้พามาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์ฝันแล้วก็ เลขของอาจารย์มักเนาะก็มีสองห้านี่เป็นพี่ชายที่ว่าเสีย ไปก็มาเขียนให้เป็นสองห้าครับผม อายุนี่เป็น หกสองครับผม แล้วก็ เก้าเก้าเก้าหกหกนี่เป็นเลขของแม่ของอาจารย์มาเขียนมา ซื้อมุ้งครอบให้อาจารย์ราคา เก้าร้อยหกสิบหกบาทครับผมก็ได้มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ได้ทำนี่ครับผมที่วัดดงนาเพลินครับผมมีสองห้า หกสอง เก้าหกหกครับผมซื้อง่ายๆครับผมเป็นเลข หกสองนี่ก็อันที่ซื้อเป็นก็จะเป็นซื้อหกหกก็ได้ หกหกซื้อเป็นก็ซื้อเป็นหกสองก็ได้ครับผมหรือซื้อเป็นเก้าเก้าก็ได้ครับผม อ่ะ เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่อง กล้าพารวยครับผมคลิปนี้ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ